ที่เป็นปัญหาดราม่าอยู่มากๆตอนนี้ เมื่อผู้ประกันทำประกันสุขภาพ แล้วแฟกเคลมไม่ได้ คนส่วนใหญ่ก็จะออกมาโวยวายว่าบริษัทประกันปฏิเสธการเคลม แท้จริงแล้วแบบนี้มันไม่ใช่การปฏิเสธการเคลมใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงแค่การปฏิเสธการแฟกเคลม ด้วยเหตุผลของผู้พิจารณาสินไหมว่ามีความสงสัย และอยากตรวจสอบ โดยปกติ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แฟกเคลมกันได้ มีเพียงส่วนน้อยเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่แฟกเคลมกันไม่ได้ มาทำความเข้าใจของคำว่าแฟกเคลมและประกันสุขภาพกันก่อนนะครับ ประกันสุขภาพเนี่ยมันคือสัญญาตามกฎหมาย บริษัทประกันสัญญาว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ประกันเมื่อผู้ประกันเกิดอุบัติเหตุและเจ็บป่วยมีความจำเป็นทางด้านการแพทย์ ย้ำมีความจำเป็นทางด้านการแพทย์ ส่วนการแฟกเคลมน่ะมันคือการบริการเสริม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เอาประกัน ในข้อกำหนดในกฎหมายเขียนไว้ว่า บริษัทประกันต้องจ่ายสินไหมให้กับผู้เอาประกันภายใน สิบห้า วันหลังจากเอกสารครบถ้วน ข้อที่สอง บริษัทประกันมีสิทธิ์ตรวจสอบเอกสารภายใน เก้าสิบ วันหลังจากเอกสารครบถ้วน จึงมีกฎหมายข้อที่สามขึ้นมาบอกว่า เมื่อเกิน สิบห้า วันหลังจากเอกสารครบถ้วน บริษัทประกันยังไม่จ่ายสินไหมคปภ.บอกว่าให้บริษัทประกันจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ประกันร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของสินไหมนะ คำนวณแบบลดต้นลดดอกวันต่อวันนะครับ ข้อที่สี่ท้ายสุด หากเกิน เก้าสิบ วันแล้วบริษัทประกันยังไม่จ่าย คปภ.จะปรับบริษัทประกันนะสูงสุด ห้าแสน บาท และปรับต่ออีกสูงสุดวันละ สองหมื่น จนกว่าจะจ่าย ดังนั้นบริษัทประกันไม่กล้าเสี่ยงหรอกครับ กลับมาเรื่องของการบริการเสริม บริษัทประกันน่ะเขาอยากให้ท่านแฟกเคลม แต่มีความสงสัยจึงขอตรวจสอบ หลายหลายท่านอาจจะมองว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไม่ตรวจสอบแต่เบื้องต้น คืออย่างนี้นะ ตัวแทนคือคนที่บริษัทแต่งตั้งออกไปให้ชวนคนมาทำประกัน ตัวแทนน่ะสอบผ่านวิชาประกันชีวิต ตัวแทนน่ะผ่านการอบรม หก ชั่วโมง จึงขออนุญาตจากนายทะเบียนได้ ได้รับการแต่งตั้งจากนายทะเบียน ผ่านการอบรมของบริษัท ที่สำคัญตัวแทนมีจรรยาบรรณ สัญญาประกันภัยทุกชนิดต้องซื่อสัตย์ต่อกันอย่างยิ่งยวด หากอายุกรมธรรม์ยังไม่ถึงสองปี บริษัทประกันมีสิทธิที่จะตรวจสอบ หาก เราทำตรงไปตรงมาแต่เริ่มต้นตัวแทนตรงไปตรงมาผู้เอาประกันตรงไปตรงมา บริษัทประกันเชื่อตัวแทนตัวแทนเชื่อผู้เอาประกัน หากตรงไปตรงมาตั้งแต่เริ่มต้นไม่ต้องกังวลส่วนใหญ่แฟกเคลมได้ แต่ไม่บอกทุกรายนะเพราะบางโรคกรมธรรม์ใหม่ๆบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยบางโรค ผู้เอาประกันมีสิทธิ์ที่จะหมกไว้ก็เป็นไปได้ บางครั้งตัวแทนเองก็อาจจะช่วยผู้เอาประกันได้ซ้ำไปก็มีถมไป จะเห็นเยอะแยะเลยปัจจุบันนี้คนประกาศตามโลกออนไลน์ต้องการทำประกันแต่ไม่อยาก ไม่สะดวกในการตรวจสุขภาพ เนี่ยต้องคิดก่อนละถ้าแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงสรุปว่า ประกันสุขภาพมันคือสัญญาตามกฎหมายมีกฎหมายบังคับนะครับจะใช้ต่อเมื่อมีความจำเป็นทางด้านการแพทย์เท่านั้น การแฟกเคลมนะมันคือการบริการเสริมไม่มีกฎหมายบังคับใดๆทั้งสิ้นนะครับหากมีความสงสัยเงินมันก้อนใหญ่บริษัทประกันมีสิทธิ์ตรวจสอบ เรื่องประกันนะวางใจผม ครูข้างถนนรู้จริงรู้แจ้งยินดีให้คำแนะนำ ยินดีให้คำปรึกษาขอบคุณครับ